สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง อีฟ Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเรื่อง ไปปิกนิกกับครอบครัวจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เออคุณวันนี้เตรียมของหรือยังอะ เออเตรียมแล้วเตรียมตั้งแต่เมื่อคืนเลยแล้วลูกล่ะ ผมเอาใส่กระเป๋าพ่อแล้วครับหนูก็ด้วยค่ะโอเคแน่ใจนะว่าจะเอาเจ้าโบ้ไปด้วยอะเออแน่ใจครับอยากให้มันไปเล่นกับพวกผมด้วยอะโอเคโอเค งั้นก็ขึ้นรถมานะโอเค อ้าวเจ้าโบ้ทำไมถึงไปนั่งทางหลังคาอย่างนั้นน่ะ เออมันมีที่เกาะรัดไว้อยู่ แน่นะว่ารู้ท่าทางเนี่ย เห็นว่าเมื่อคืนเนี่ย ไม่นอนดึกมากเลยนะ เออก็พอจำได้อยู่แหละ จำได้แน่นะ เออจำได้แน่อะ แล้วมันไปทางไหน ก็น่าจะไปทางเนี้ย สรุปจำได้หรือไม่ได้ เออ จำได้ แน่นะโอเค แน่สุดๆเลย ถ้าสมมติว่ามันไปไม่ถูกเนี่ย โอเคผมจำได้นิดหน่อย นั่นไงว่าละจำได้แค่นิดหน่อย เอาไว้ทำไมล่ะถึงไม่มาตรงนี้อ่ะไม่ขึ้นอุโมงค์มาเลย โอ้โหแล้วใครจะไปรู้เล่าโอ้ อุ๊ย รถเกือบตายเอ้ยไม่ใช่รถเกือบชนอ่ะ โห ขับรถอะไรเนี่ย ขับรถเยอะเกิน แถมเส้นทางนี้ก็ไม่คุ้นจะหน้าซะด้วยสิ แถมมาทางไหนก็ไม่รู้แน่นะว่ามันทางนี้ มันไม่ใช่ละมั้งมันไส้แล้ว เอานี่มันก็ทางขึ้นมามาวัดป่าไง ฮะวัดเหรอ เออโหคุณนี่จำไม่ได้ แม้กระทั่งวัดที่กำลังจะมาเนี่ยโหยใครจะไปรู้เล่าอ่านตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะจำได้หรือเปล่าตื่นเช้ามานี่ก็จำไม่ได้แล้วเนี่ย โหคุณเนี่ยถ้าจำไม่ได้ก็บอกตรงๆมาเลย เฮ้ยทางนี้ดิมันถึงจะถูกคุณรู้เหรอ ก็นิดหน่อยนั่นไงก็นิดหน่อยเหมือนผมใครจะไปจำได้เหมือนอะไรเรา เออน่าก็ถือว่าจำจำได้นิดหน่อยแหละ โอ้ยแล้วมันไปทางไหนเนี่ย น่าจะไปตรงซื่อนี้เนี่ย อืมทางเนี้ย คุณก็ไปแบบ ไปให้มันรวดเร็วเออมันทางนี้ใช่เหรอคุณ เออใช่นาน่าจะทางนี้แหละ เห็นมันขึ้นอุโมงค์มาทางเนี้ย เออ แล้วมันจะไปทางไหนมันเป็นแคมปิ้งแบบไหนอะ ก็น่าจะเป็นแคมปิ้งแนวแบบทะเลนะ นี่ไงผมมีแผนที่อยู่เออเออดีแล้วล่ะที่เอามา ว่าแต่ลูกเอาของมาครบใช่ไหมจะเป็นของจำเป็นอะไรเนี่ยเอามาครบครับค่ะเอามาครบค่ะเออ แน่ว่ามันไปทางนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ หน้าตาคุณทุนนะเฮ้ยพ่อครับผมไม่ได้อยากมา สวนน้ำผมอยากไปแคมปิ้งครับ เออเออพ่อรู้อยู่แล้วพ่อแค่หลงทางนิดหน่อยอะ หลงทางทำไมมันหลงทางเยอะจังเลยเนี่ยแม่ก็หลงพ่อก็หลง ผมนี่ก็ไม่เคยมาซะด้วยที เออเออพ่อรู้แล้วว่ามันต้องไปทางไหนเออคุณรู้ก็ดีแล้วล่ะ จะให้ฉันบอกนี่ฉันก็มือเหนื่อยนะ เออกลับไปทางนี้เออ มันไม่ใช่นะคุณผมว่าน่ะ เออมันก็ไม่ใช่นะคุณว่าคุณมาทางไหนเนี่ย เอาก็คุณเป็นคนจับแผนที่อ่ะผมจะไปรู้เหรอ เอองั้นฉันเอาวางไว้ตรงนี้นะโอเค วางไว้ตรงนั้นแหละผมจะได้ดูบ้าง อืมทางนี้เหรอเออใช่ทางเนี่ยเพิ่งผ่านมานี่คุณก็จำไม่ได้แล้วนั้นเออฉันเพิ่งจะลืมเนี่ยเห็นไหมฉันเป็นคนขี้ลืมเนี่ย คุณพูดไปพูดมาอุ๊ยตายแล้ว โอ้โหรถเสียหลักจบกัน เกือบตายเนี่ยคุณขับรถภาษีภาษาอะไรเนี่ยเออเราวาร์ปได้อยู่แล้วก็วาร์ปไปสิ เออนั่นแหละวาร์ปไปน่าจะง่ายกว่านี่วาร์ปไปเลย นี่เลยเป็นไง มันก็วาร์ปได้นะ เออคุณก็ไม่วาร์ปตั้งแต่นาน เฮ้ยนี่มันลานลามิงแล้วโอ้นี่สิ นี่เห็นไหม วาร์ปแค่นิดหน่อยก็ได้แล้วไม่จำเป็นต้องไปขี่รถทำอะไรเสียเวลาซ่อมรถก็ต้องเสียตังค์อีก แล้วคุณจะให้เขามาเอารถเราได้ไงเนี่ยผมลืมไปหมดแล้วมันเป็นเส้นทางอะไรบ้างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผมยังไม่รู้เลยเนี่ย เออพ่อครับผมว่าผมจะไปนั่งชิงช้าตรงนั้นนะครับเออไปนั่งกับน้องนะเอาเจ้าโบ้ไปด้วยโอเคส่วนเราก็ไปจัดของได้แล้วนี่คืออะไรเนี่ย ก็ที่จุดไงคุณจะไปจุดดิเดี๋ยวเจ้าของก็ด่าเอาหรอก เออผมขอโทษนะไปไปไป ใกล้แล้วเนี่ย เออมันจะเป็นห้องเช่าแบบนี้ใช่ไหมเออนี่ไงมันมีริมอีกอันนึงอยู่ตรงนั้นน่ะ เผื่อให้ลูกออกไปนอนได้นะเออน่าสิเนาะ มาฮันนีมูนวันนี้นี่ก็คงจะ ธรรมชาติดีเด่นเนาะ เออว่าแต่เรามาค้างกี่วันนะสองคืน สองคืนเลยเหรอนี่ไงมันมีเตียงแค่สองเตียงเนี่ย เอาไว้ให้ลูกไปนอนค้างที่นู่นก็แล้วกันเนาะ เออกับเจ้าโบ้ด้วยอ่ะเราก็มาวางของก่อนนะอืม ว่าที่วางตรงนี้สิ คุณก็วางอย่างนั้นจ้ะ เดี๋ยวมือถือก็แตกเอาหรอก เออเออเดี๋ยวผมวางดีๆก็ได้อ่ะอืมวางไว้ตรงนี้นะ เออตรงนี้แหละดีสุดละ เออเออคุณก็วางด้วยดีถือมือถือผมด้วยนะอยู่ในนั้นน่ะ เออฉันรู้แล้วน่าเฮ้ยไม่ต้องมาบอกฉันหรอก นี่เห็นไหมฉันวางตรงกับคุณอีก โหยผมเนี่ยก็เริ่มจะหิวแล้วสิไปทำกับข้าวดีไหม ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะคุณก็เดินช้าๆหน่อยดีก็ตกบันไดตายเอาหรอก เออผมรู้น่าโอ้ไม่ต้องบอกผมคุณมาบอกผมตั้งแต่ตอนที่มาแล้วเนี่ย นี่ไง ตรงที่เราจะแคมปิ้งกันวันนี้คืนนี้อ่ะ คุณก็มาดิงั้นเราไปเล่นตรงนั้นกันนะเออโอเคก็ได้ งั้นก็เร็วๆสิเออ เออนี่น้องไปกันเถอะเจ้าโบ้ไป โอเคผมจะไปนะครับ งั้นเราก็มาเล่นชิงช้ากัน โห ชิงช้าอยู่อีกไกลมาก แถมหญ้าโคตรสวยเลย เออ นั่นดีเนาะ เขาบอกห้ามเด็ดใช่ไหม ใช่ เขาบอกห้ามเด็ด มันเป็นหญ้าอะไรไม่รู้ หญ้าสายพันธุ์แปลกใหม่อ่ะ อืม นี่ไง เล่นซ่อนแอบน่าจะเหมาะ เหมาะได้ไงเราพี่ เดี๋ยวก็พังพอดีหรอก เออ รู้แล้วนะ เดี๋ยวไว้ให้เรามานั่งตรงนี้นะ ให้เจ้าโบ้มานั่งตรงนี้ เอ้า ทำไมไม่ให้เจ้าโบ้นั่งอ่ะ ก็หนูอยากจะนั่ง ก็ให้น้องมานั่งตรงนี้ดิ ไม่เอาอ่ะ หนูจะนั่งตรงนี้ เอิม ทำไงดี เอ้า เจ้าโบ้หาย นี่ไง นี่ไง มาแล้ว โอ้โห แล้วเจ้าโบ้มันจะขึ้นไปได้ไง สูงก็สูง น้องขึ้นไปนั่นแหละ เออ ดีแล้ว โห พี่อะ ดูกำลังนั่งตรงนี้สนุกสนุกอยู่เลย โอ้ ไปนั่งตรงนู้นเลยนะเนี่ย แค่เจ้าโบ้นั่ง โห พี่อะ นี่ไง ออกแล้ว นั่นสิ ให้เจ้าโบ้นั่งได้แล้วทีนี้ โอ้ พี่แล้วให้หนูไปนั่งตรงนี้นะ เฮ้ย เสียเวลาว่ะ หนูไปนั่งตรงนี้ก็ได้ อย่างน้อยมันก็มีที่นั่งเหมือนกันนั่นแหละ เออ นั่งตรงนั้นแหละดีสุดละ เชื่อพี่น่ะ โคตรขี้เหนียวเลย ไปแล้วนะ เออ ไปเลย โห อย่างน้อยก็เป็นที่ที่สำหรับนั่งกันก่อนนะ ดีนะที่แอบเอาขนมมาติดตัวได้เนี่ย ไม่ให้พี่ชายพบนั่นแหละ เดี๋ยวเขาก็ขอกินอีก หาขนมแป๊บหนึ่งนะ เราเอามาเยอะเกินขนม ชื่อตุนไว้เยอะๆ เอาอะไรเนี่ย เดี๋ยวเลื่อนไปแป๊บหนึ่ง หาแป๊บหนึ่งนะ เออ ด้านนี้หรือเปล่าวะ ไม่ใช่นะ ที่ไหนวะ ที่เราหาไปเนี่ย เนี่ยเนี่ยเจอละ นี่ขนมเราแอบเอามากินขนมคนเดียวมีความสุขมีความสุข โอ้โห ดีนะพี่ชายไม่แย่งเนี่ย นั่งตรงนี้แหละดีสุดละ <laughs> เออ แต่ว่าไปแล้วก็เริ่มหิวข้าวแล้วดิทำไงทีนี้อ่ะ ไปบอกพี่ชายหรือเปล่าว่าว่าหิวข้าวแล้วก็ไปกินอาหารกันเลยนะ โอ้ย โอ้โห เจ้าโบ้ ทำไมนั่งอย่างนั้นเล่า เดี๋ยวไปกลัวตกเลยเหรอ โอ้โห นั่งทีนี้ก็ไปพร้อมกันเลย คุณงั้นเรามาทำอาหารกันก่อนไหม เออ ก็ดีนะ เดี๋ยวลูกก็หิวข้าวเอาพอดี งั้นฉันว่าไปตอนที่ทำอาหารเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ เริ่มหิวข้าวแล้วดิทำไงดีทีนี้ เออ ไปบอกพี่ชายดีกว่าพี่ หิวข้าวอ่ะ ไป ไปหาแม่ป่ะ เออ ก็ดีเหมือนกันนะ พี่ก็หิวแล้วเหมือนกันอ่ะ เออ โอ้ วันนี้อ่ะ พี่หิวมากๆเลยนะ เจ้าโบก็น่าจะหิว เอ้า ทำไมไอ้โบตกอย่างนั้นน่ะ ดีนะหนูไม่ได้นั่งตรงนี้ งั้นหนูก็ตกเหมือนพี่นั่นแหละ เออ งั้นทำให้เจ้าโบเป็นปกติดีกว่า เอ้ย เจ้าโบหาย หายไปไหนอ่ะ ใครเอาไปช่อน วาร์ปเอาเลย นี่ วาร์ปเอาเลย ง่ายดี นี่มาแล้ว ไปไหนเนี่ยเจ้าโบ ตามหาแทบแย่เนี่ย ไปกันเถอะ อืม ไปก็ได้ หิวข้าวแล้วเนี่ย พี่ก็วิ่งไวๆหน่อยดิเออก็วิ่งไวๆแล้วเนี่ยวิ่งสุดแรงแล้วเนี่ย โห วิ่งสุดแรงแล้วเนี่ยทำไมเร็วจังเลยอะหนูตามกับแล้วโบนี่ไม่ทันแล้วนะ เออก็รีบๆตามมาแล้วโหหิวข้าวแล้วเนี่ยคนหิวข้าวยิ่งคนหิวข้าวอยู่เนี่ย เอองั้นก็พี่ก็รีบไปเลย ไปไป เออก็ไปอยู่เนี่ยเอ้าทำไมมันเปลืองแสงอะ เอาก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะ เออเฮ้ยแม่ทำไมเก้าอี้ของเจ้าโบ้ถึงเป็นอย่างเงี้ย เออพอดีว่ามันบั๊กอะอ๋ออย่างเงี้ยเหรอ แก้ได้ไหมแก้ได้แก้ได้เอออย่างเงี้ยถึกละ งั้นก็มากินข้าวเลยเนี่ยแม่ทำเสร็จแล้วเนี่ยเพิ่งจะทำเสร็จเอง โอเคงั้นให้เจ้าโบ้ไปนั่งนี้เอ้า ทำไมไปนั่งเนี่ยเจ้าโบ้ อาหารมันอยู่นี้นะแม่เออให้เจ้าโบ้นั่งนี่แหละ เออเจ้าโบ้มานี่มานี่ เอาทำไมมันไม่รู้กับคุณแม่งั้นให้เจ้าโบ้ไปนั่งตรงนี้ก็แล้วกันเนาะเออก็ได้ก็ได้ให้มันไปนั่งตรงนี้แหละแม่ทำอาหารตัวนี้ไว้ให้ลูก โอเคงั้นเจ้าโบ้ไปนั่งตรงนั้นนะโอเคงั้นก็มาเริ่มกินกับอาหารกันเลย โหไข่เจียวโคตรอร่อยเลยอะ เอออร่อยจริงนะพ่อกับแม่เพิ่งทำเสร็จๆเลยเนี่ย โอเคครับเออจะว่าไปเนี่ยวันมาฮาริมูนวันนี้ให้ลูกเนี่ยไปนอนที่หอตรงนั้นนะหอตรงไหนอะครับคุณแม่เนี่ย ข้างๆตึกของแม่เนี่ยโอเคครับถ้าลูกอยากไปเล่นน้ำเนี่ยก็เชิญได้เลยนะแต่เอาเสื้อผ้ามาด้วยใช่ไหมใช่ครับ ก็เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอีฟchanncl ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ